สำหรับทุกวันศุกร์สัปดาห์นี้เป็นความทุกข์ของคนเลี้ยงแมว ซึ่งเป็นแมวที่มีคนนำมาทิ้งไว้ที่วัดโพแจ้ ที่ตอนนี้ต้องดูแลกว่า หกสิบ ตัว โดยทางวัดนั้นได้ทำกรงให้มันอยู่รวมกันด้านหลังวัด ส่วนการดูแลนั้นก็จะมีน้าๆสองคนที่ช่วยกัน ก็คือน้าปราณีสำราญใจ และน้าประภาสีสมาวัฒนะ ที่ดูแลหมาแมวพวกนี้มากว่า สิบ ปีแล้ว น้าปราณีบอกว่าสุนัขและแมวที่ดูแลก็คือคนเลี้ยงเขาไม่เลี้ยงแล้วก็เลยโยนภาระมาให้กับวัด ใส่กล่องมาทิ้งพามาปล่อย บางทีก็โดนสุนัขวัดเจ้าถิ่นรุมกัด จนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตนเองก็ต้องคอยดูแลรักษา ซื้ออาหารมาให้พวกมัน เพราะว่ารู้สึกสงสาร ในแต่ละเดือนนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ตนต้องสละเงินเดือนมาซื้อก็เกือบหมื่นบาท ซึ่งตนเองก็วิ่งรับจ้างทำงานถึงสามแห่ง เงินที่ได้มาก็เอามาดูแลแมวหมาพวกนี้ เพราะว่าสงสาร พอเลี้ยงก็เลยกลายเป็นรัก และโชคดีที่ได้หมอบอย สัตวแพทย์คลินิกรักษาสัตว์ในกระทุ่มแบนที่ช่วยเหลือรักษาให้ฟรีบ้าง แต่ถ้าเรามีเงินก็จะจ่ายเขา สิ่งที่ตนเองต้องการก็คือขอให้เจ้าของสุนัขและแมวอย่านำมาทิ้งแบบนี้ ถ้าคิดจะเลี้ยงต้องเลี้ยงให้รอด แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ จะเอามาฝากเลี้ยง ก็ขอให้เอาอาหารแมว เอาทรายแมว หรือเงินมาบริจาคกันไว้ด้วย จะได้ช่วยกันอีกทางหนึ่งซึ่งตอนนี้หน้ากรงเลี้ยงแมวก็ติดป้ายสาปแช่งคนที่เอามาทิ้งไว้ แต่ก็เหมือนว่าไม่มีใครสนใจ
อยากจะบอกว่า ถ้าคุณจะเลี้ยงหมาแมวเนี่ย คุณต้องพร้อม ไม่ใช่พอเลี้ยงโตแล้ว โอ้มันมีลูกเยอะ เอามาปล่อยวัดให้เป็นภาระของวัด แล้วก็ขอร้องอย่าได้เอามาทิ้งตรงนี้เลย ลำบาก แม่บ้านสองคนนี้มันเหนื่อยสาหัสสากรรจ์ เงินทองได้มา เงินเดือนได้มาเนี่ย ก็หมดไปตรงนี้ ใครจะบอกว่าไปเลี้ยงมันทำไม คือคำพูดนี้จากคนที่ไม่ได้รักสัตว์ แต่ถ้าคนรักสัตว์จะรู้และจะเข้าถึงกันว่า มัน มันต้องช่วยเหลือเพราะว่าเรารักสัตว์จริงๆค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเอามาทิ้งหลายปีแล้ว เราเราเลี้ยงมาเราก็ผูกพัน เหมือนเหมือนเขาไม่ใช่สัตว์แต่เหมือนลูกหลานเราเหมือนคุณรักลูกคุณยังไง เราก็รักพวกสัตว์อย่างนั้น
และสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเดือดร้อนและต้องการร้องเรียนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล สามารถส่งรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ สอง ห้า สี่ ห้า หก หรือโพสต์มาที่ Facebook Fanpage มหาชัยเคเบิลทีวีสถานีรับร้องทุกข์